สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงของเรา วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับนิยายวายเรื่องรสรักนายแบบยั่วสวาท เรื่องราวในตอนนี้จะสนุกและน่าติดตามแค่ไหนไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่สามจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ สตูดิโอฮัมเพลงด้วยพลังสร้างสรรค์ขณะที่ลีโอและแจ็คเจาะลึกถึงโปรเจกต์การทำงานร่วมกันของพวกเขาพวกเขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยท่ามกลางกลุ่มผ้าและภาพร่างที่เกลื่อนโต๊ะความหลงใหลของพวกเขาจุดประกายให้ห้องสว่างไสว ขณะที่พวกเขาเทลงบนดีไซน์และตัวอย่างนิ้วของพวกเขาก็ปัดเข้าหากันและส่งกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นเลือดของพวกเขาเมื่อมองดูและสนทนากระซิบกันในแต่ละครั้งความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นทอผ้าแห่งความไว้วางใจและความเข้าใจ ดึกดื่นเมื่อคนทั้งโลกหลับไหลลีโอและแจ็คยังคงถูกขังอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันสร้างสรรค์ของพวกเขาแสงตะเกียงที่ส่องสว่างทอดเงาทอดยาวไปทั่วใบหน้าของพวกเขาขณะที่พวกเขาทำงานหนักออกไปเสียงหัวเราะของพวกเขาก้องสะท้อนออกมาจากผนัง ท่ามกลางความวุ่นวายของผ้าและได้ลีโอพบว่าตัวเองเปิดใจให้กับแจ็คในแบบที่เขาไม่เคยเปิดใจมาก่อนเขาเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเขาการต่อสู้ดิ้นรนและการเสียสละที่หล่อหลอมให้เขาเป็นอย่างทุกวันนี้และในแต่ละคำสารภาพแจ็คก็รับฟังด้วยความสนใจหัวใจของเขาพองโตด้วยความชื่นชมต่อชายที่อยู่ตรงหน้า คุณสุดยอดมากลีโอแจ็คกระซิบน้ำเสียงของเขาแทบจะหายใจไม่ออกฉันไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมามากมายขนาดนี้ ลีโอยิ้มเล็กน้อยดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยน้ำตาอันไม่หลั่งไหล มันไม่ง่ายเลยเขายอมรับน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์แต่การรู้ว่าฉันมีคุณอยู่เคียงข้างก็ทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า ในช่วงเวลานั้นท่ามกลางกระแสความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ลีโอและแจ็คได้สร้างความผูกพันที่ก้าวข้ามขอบเขตของเวลาและสถานที่พวกเขาเป็นมากกว่าผู้ทำงานร่วมกันพวกเขาเป็นวิญญาณเครือญาติที่รวมตัวกันด้วยความหลงใหลในงานฝีมือของพวกเขาและความรักที่ไม่ได้พูดออกมาซึ่งงอเต้นอยู่ใต้พื้นผิว ขณะที่พวกเขาทำงานต่อจนถึงเช้าตรู่ลีโอก็รู้สึกสงบสุขเข้าปกคลุมเขานับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้ว่าการได้เห็นและเข้าใจอย่างแท้จริงนั้นหมายความว่าอย่างไรและเขาสาบานว่าจะชื่นชมทุกช่วงเวลาที่เขาแบ่งปันกับแจ็ค และเมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณส่องผ่านหน้าต่างส่องใบหน้าที่เหนื่อยล้าแต่มีชัยของพวกเขาลีโอและแจ็คก็รู้ว่าการทำงานร่วมกันของพวกเขาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะพาพวกเขาไปสู่ความสูงที่ไม่อาจจินตนาการได้ด้วยหัวใจที่ประสานกันและความฝันที่ตรงกันไม่มีอะไรที่พวกเขาจะทำสำเร็จร่วมกันไม่ได้ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อนั้นโปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ที่มอบเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ